สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับเมื่อคืนนี้ที่ทางด้านของแน็กชาลี ได้ขอขึ้นไลฟ์กับคุณโจมนทนี และได้พิมพ์กลางไลฟ์อย่างดุเดือด ซึ่งทางด้านของคุณโจก็ไม่ได้มีการตอบรับใดๆและไม่ได้ให้ขึ้นไลฟ์ด้วย และล่าสุดก็มีประเด็นสดๆร้อนๆอีกแล้ว เมื่อแน็กชาลีได้บุกอีกครั้ง โดยครั้งนี้ทางด้านของแน็กได้เข้าไปคอมเมนต์ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ที่ชาลีเรียกว่าเป็ด โดยคอมเมนต์ว่า เปล่า ผมสงสาร เหมือนพวกอวดฉลาด แบบอยู่บ้านเดียวกับเขา รู้ทุกอย่าง พูดเป็นช็อตๆ กลัวดูโง่ไปกว่านี้ เลยอยากเตือน เลยอยากให้มาคุย หวังดีแค่นั้นเองเป็ด ไม่ได้สำคัญอะไรเลย สู้นะเป็ด เพื่อสติกเกอร์ของเป็ดน้อย เป็ด พี่ๆสื่อถามว่าเป็ดคือใครหรอ ทำไมถึงสำคัญตัว กล้าเรียกพี่ๆสื่อไปด้วย ผมยังไม่กล้าเรียกเลยอ่ะ หุยคงเป็นคนสำคัญน่าดูเลยอ่ะ เป็ด นักข่าวถาม เป็ดคือใคร เขาไม่รู้จัก บอกว่าไม่อยากเสียค่าน้ำมันรถมา มีชื่ออื่นอีกไหม นอกจากเป็ด เพื่อเขาจะรู้จัก เป็ดน้อยงี้หรอ เป็ด มาคุยกับผมเอง สบายๆดีกว่านะ และทางด้านของเป็ดก็ได้ตอบกลับชาลีว่า 1. ผมไม่สะดวกครับ แต่ถ้าจะนัดขอเป็นสถานที่เปิด และมีสื่อมวลชนเข้ามาได้ มีเพื่อน FC หลายคนที่สงสัยอยากดูหลักฐานตรงนี้ และคุณต้องพร้อมถูกตรวจสอบ 2. โดยที่ผมจะไลฟ์สดไปด้วย เพื่อความบริสุทธิ์ใจ เพื่อเรียกร้องคืนความยุติธรรมให้กับกามิน และคุณต้องมาคนเดียวเท่านั้น มีแค่คุณกับผม และสื่อกลางที่จะพูดคุย คุณก็เตรียมหลักฐานมา ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ไอ้นี่มันใหญ่มาจากไหน ขอให้ชาลีดูแลเขาให้สุดๆเลยนะ เอาให้สุดเท่าที่ชาลีเคยเจอมา มีแค่กระดอลไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร ชาลีไม่ฟ้อง แต่พี่ๆเขาร่อนหมายศาลอย่างแน่นอน ชาลีหล่อมาก แมนมาก พวกเรารักชาลี จัดให้เป็ดตัวนี้หน่อยค่ะ ปากดีมาก เป็ด คิดว่าตัวเองเป็นเซเลบหรอ โถโถโถ ไร้ราคา นักข่าวไม่รู้จัก และไม่ให้ค่า ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างเดือด ฟาดเข้าให้ บอกแล้วชาลี หาที่ลงสวยๆให้แล้วไม่ชอบ ไม่จบกันเอง เรียกได้ว่าไม่ว่าเรื่องราวจะดำเนินไปในทิศทางไหน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ